สวัสดีค่ะ เจอกับหวานกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้พวกเราช่องเที่ยวส่งส่งค่ะ มาอยู่กันที่เขื่อนเชี่ยวหลานทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยตื่นตาตื่นใจสำหรับหวานมาก เพราะว่าเป็นการมาเที่ยวใต้ครั้งแรกของหวานมาที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากำลังนั่งอยู่ในที่รีสอร์ทของเรานะคะ ก็คือภูผาวารีนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบที่พักลอยแพค่ะทุกคน ซึ่งบรรยากาศโคตรจะดีเลย เพราะว่าตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะคะ แล้วก็มีฝนตกประปรายนะคะ ตามคอนเซปต์เนาะฝนแปดแดดสี่ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้นะคะ แล้วก็วิวหน้าห้องของเราเนี่ยก็มองเห็นเป็นเหมือนแบบภูเขาทิวเขาสวยๆนะคะ แล้วก็สายหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะเห็นว่าหลาย ๆ คนก็จะมาทำกิจกรรมน่ารักๆนะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำหรือว่าพายเรือแคนูอะไรแบบนี้กันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆของการมาเที่ยวเขื่อนนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเพื่อนหวานอะเข้าใจผิดคิดว่าที่เนี่ยเป็นทะเล ด้วยความที่น้ำมาสีฟ้ามากๆ แต่ว่าเราเน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวเขื่อนกันทุกคน ก็ยังไงนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ ก็ฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะเพราะพวกเราเนี่ยชอบพาไปเที่ยวที่สวยๆอีกเยอะเลยนะคะ กับช่องเที่ยวส่งส่งค่ะ